คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์กันอีกครั้งครับในวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 ครับวันนี้ต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยอัดแน่นกันเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกหรือฟุตบอลเอเชียอย่างเจลีกไชน่าซูเปอร์ลีกและอย่างช่วงเช้านะครับยังมีฟุตบอลอาร์เจนตินาและฟุตบอลคัดเลือกคอนโกคาครับด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้จุใจกันแน่นอนก่อนอื่นเรามาสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนครับผลงานเมื่อวานสุดประทับใจอีกแล้วครับ2ทีมหน้าช่องที่ให้ไปครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับซันดาวนะครับก็พ่ายแพ้ให้กับดอนบุญ4-3 แต่แพ้แบบไม่ข้ามกำแพงส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับฟูมิเนเซ่ก็ไล่ถล่ม ทีมจากเกาหลีใต้ไปถึง 4-2 โอ้โหมาครบทุกตัวตนและผลงานในครอบครัวของเราเป็นยังไงกันบ้างครับสุดประทับใจจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นโครงการรอบบ่ายโครงการรอบเย็นโครงการรอบดึกและโครงการรอบเช้าครับโครงการของเราต้องแตกทุกรอบเลยทีเดียวครับเรียกว่า4รอบแตกถึง4ใบกันเลยทีเดียวแล้วเท่านั้นยังไม่พอใครที่ลุยตลาดสดไปกับแจ็คบอลครับเมื่อวานนี้ครับลุยตลาดสดสุดเรียกว่าล่างทองจริงๆสามารถนำสดครับเอาชนะได้มากเกือบถึง30ไม้กันเลยทีเดียวครับใครที่อยากได้แนวทางโครงการสุดปังตลาดสดสุดฮอตของแจ็คบอลทูเดย์ครับอย่าลืมนะครับคลิกเข้ามาได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรืออีกหนึ่งช่องทางครับ @ft19 เข้ามารับแนวทางกันได้เลยครับเดี๋ยววันนี้ครับ2ตัวชัวร์มันน้อยไปเดี๋ยวจัดชิงแชมป์สโมสรโลกให้ถึง4ทีมกันเลยทีเดียวครับซึ่งวันนี้ครับคู่ที่น่าสนใจในเวลา 5 ทุ่มนะครับเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสเจอกับวิแดดคาซังบังกาครับยูเวนตุสนัดแรกเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากถ้าวันนี้ครับสามารถเอาชนะได้จะการันตีเข้ารอบทันทีผมเชื่อว่ายูเวนตุสนะครับวันนี้เจอกับวิแดดคาซาบังกาเนี่ยต้องบอกฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเจอกับทีมใหญ่ๆในยุโรปเนี่ยพ่ายแพ้มาติดต่อกันมากกว่า 5 นัดแล้วซึ่งวันนี้เจอกับยูเวนตุสที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงครับมีโอกาสที่จะแพ้มากกว่า 2 ประตูเลือกเชียร์ไปที่ยูเวนตุสกันได้เลยครับส่วนคู่ที่2ครับเรอัลมาดริดเจอกับปาชุงกานัดแรกนะครับเรอัลมาดริดทีมจากยุโรปนะครับเสมอให้กับอันฮิลานไปครับนัดนี้ก็ต้องบอกว่าต้องเก็บ3คะแนนให้ได้เพื่อหวังจะเข้ารอบเพราะว่าเรอัลมาดริดครับเป็นทีมที่คว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกได้มากที่สุดด้วยนะครับต้องไม่ให้เสียศักดิ์ศรีวันนี้นะครับจะต้องเอาชนะปาชูก้าทีมจากโซนอเมริกาใต้ให้ได้มากกว่า2กำแพงถึงจะได้ชูกำปั้นซึ่งผมมองว่าเรอัลมาดริดจะโฟกัสนัดนี้เป็นพิเศษและจะสามารถเอาชนะได้มากกว่า2ประตูอย่างแน่นอนครับส่วนคู่ที่3ครับเป็นเรดบูลซัลซ์บวร์กเจอกับอันฮิลานเรดบูลซัลซ์บวร์กต้องบอกว่าฟอร์มนัดแรกเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เจอกับอันฮิลานนัดนี้นะครับผมมองว่าอันฮิลานครับถ้าเปรียบเทียบครับก็ต้องบอกว่าเป็นกาลาติคอสของเอเชียเลยทีเดียวเจอกับเรอัลมาดริดยังเสมออยู่และมีโอกาสเอาชนะได้ด้วยครับใครได้ดูฟอร์มจะเห็นอันฮิลานเนี่ยฟอร์มดุดันเหลือเกินครับวันนี้นะครับอันฮิลานนะครับเสมอไหนเสมอกันขอเลือกเชียร์ไปที่อันฮิลานจะสามารถเก็บชัยชนะเซาบวกได้อย่างแน่นอนครับและคู่สุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับอันไออย่างที่ผมบอกครับว่าแมนซิตี้ฤดูกาลนี้ครับถึงแม้จะไม่ค่อยดุดันแต่เจอกับอันไอทีมอยู่ในทวีปเอเชียที่เกรดบอลเนี่ยต้องบอกว่า ต่ำมากๆครับ เพราะนักเล่นผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่เหมือนอัลฮิลาลนะครับที่ import นักเตะยุโรปมาอันไอส่วนใหญ่นะครับจะมีแต่นักเตะเอเชีย วันนี้เชื่อเลยว่าถ้าแมนเชสเตอร์นะครับสามารถทำประตูออกนำได้ไวนะครับรับรองไหลเป็นน้ำแน่นอนครับ 4 ทีมที่เราเลือกเชียร์วันนี้นะครับให้ไปที่ยูเวนตุส เรอัลมาดริดอัลฮิลาลและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอนสำหรับใครที่อยากลุยตลาดสดในอาณาจักรแจ็คบอลทูเดย์ครับก็สามารถปัดขวาเข้ามาได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ @ft19 เราจะลุยตลาดสดตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป รับรองสุดประทับใจกันแน่นอน ให้ทุกคนจบที่แจ็คบอลบอลทูเดย์ไล